มีหลาย ๆ คนนะครับถามฟาอันกันเข้ามาเยอะมาก ๆ ว่า เมื่อเรารู้สึกว่าหมดไฟเนี่ยเราควรที่จะทำยังไงดีฟาอันบอกเลยนะครับว่าฟาอันก็ช่วยคุณไม่ได้ คนที่จะช่วยคุณได้มีเพียงคนเดียว เมื่อเราหมดไฟอ่ะสิ่งหนึ่งที่อยากให้ลองคิดดูคือว่า ให้เรานึกถึงตั้งแต่วันแรกที่แบบโหเราฮึกเหิมมาก เรามีเป้าหมายแล้วก็เราแบบ เราตั้งใจที่จะทำมันจริง ๆ แล้วก็สองก็คือว่าอยากให้ลองคิดดูว่า ถ้าเกิดว่าเราทำ มันจะส่งผลดียังไงต่อชีวิตเรา แล้วถ้าเกิดว่าเรายังไม่ทำเราอยู่อย่างเงี้ย ในอนาคตชีวิตของเราจะเป็นยังไง หลักๆ ก็คือว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยเขียนเป้าหมายให้ชัดเจนว่าเราต้องการอะไร แล้วเริ่มทำมันจากสิ่งเล็ก ๆ เมื่อเป้าหมายเล็ก ๆ ของเราสำเร็จอะสมองเรามันก็จะจำว่าเออเนี่ยพอเราต้องการอะไรแล้วอะเราก็ทำมันให้สำเร็จได้ แล้วมันก็จะส่งผลต่อเป้าหมายใหญ่ ๆ ในชีวิตของคุณ คุณทำหรือไม่ทำชีวิตของคนอื่นก็ยังอยู่เหมือนเดิม ชีวิตที่จะเปลี่ยนแปลง นั่นก็คือชีวิตของคุณ ผมฟาอันสุดติ่งนะ